ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน ชัดเลยเธอตอบแบบนี้ เป็นแฟนคนจน
กูเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ไหมนะ
ทำไม
หยิ่นวอร์เป็นแฟนกันนี่คือจริงไหมฮะ
จริงไหมครับ
ไม่
ไม่ชัวร์
ไม่บอก
สถานะเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเอ้ย
เป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้
คุณเป็นอะไรเอ่ย
เก็บไว้เป็นปริศนาธรรมฮะ
เราเป็นทีมนำมาทำดีกว่าทั้งคู่แล้วกัน
บางอย่างมันไม่ต้องมีคำตอบ มันทำให้เห็น
มันเป็น feel มันเป็น abstract เป็นนามธรรมเป็นนามธรรม
ไม่ต้องรู้เราคบกันแบบไหน
ว่าเราคบกันแบบไหน
มันเราไม่ได้ปิดไง
ไม่ปิดอะไรฮะยวบฟกก็คือ ยีวิต ปีฟักกู้ ก็มันนำมาทำ abstract ก็ได้
ปีตากู้ก็มีความหมาย
มันเป็นภาษาของแบบชาวฮาวาย ตายแล้ว ครับผม
แล้วเรามีคำพูดกันสองคนไหมแบบ นี่แหละมันคือคำพูดของเรา
มีเหรอ
ลองพูดดูดิ
ทำอะไรอ่ะ
ลองพูดดูลองพูดดูอะไรก็ได้ ถูกต้อง
ซึ่ง
อยากจะมาถามว่า
เป็นครับเป็นใช่ใช่ครับใช่ครับใช่เราเป็นเลย เป็น
วอครับ
หยิ่นวอร์เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เขารักกันไงครับ
สรุปรักกันไหม
คือรักกันอยู่แล้ว
อันนี้คือ
รักกัน
อดีตนักข่าวที่เป็นพิธีกรไม่หน่อยนะ
ชอบทุกอย่างครับ ชอบทุกอย่าง คือเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาประจำ
แล้วชอบตรงไหนครับ
ผมอย่างนี้เลยนะฟึบ มาแล้วครับ
โอ้โหวงให้เล็กเชียวไม่กล้าให้ขยับเลยครับเนี่ย
ถ้าเป็นแฟนกันไปเนี่ย มีความเชื่อว่าจะเลิกกัน ใช่ปะแล้วถ้ามีความเชื่อว่า เป็นแฟนกันแล้วไปแล้วจะเลิกกันเนี่ย คิดว่าหยิ่นวอร์ควรจะไปไหม
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน
ชัดเลยมาวัดผัดงง